กราบสบายดีจ้า สบายดีตอนเช้า อุ้ย ทางก็ซ้ำสิเละพี่น้องเอ้ย แถวหน้าบ้านนางนี่แหละ เขามาส่งหลักฮั้วพี่น้อง เขามาส่งฮั้ว รายจ่ายวันนี้นะคะ เสาเนาะ นางสั่งเสาเป็นเสาปูน 60 60 นี่ 8,100 มันตกหลักละ 145 บาท มีปูนแดงแล้วก็เหล็ก
สองชั้น สองชั้น
แบบว่าเฮาวางมานี่ก็ได้มันเนาะ ขอกๆ เนาะ
เออ ก็ได้อีกเลยเนาะ
แม่น เพราะมันสิได้เฮ็ดแต่ข้างหน้ากับข้างนี่เด้ เฮ็ดแค่สองด้านเลย
เฮ็ดสองด้าน วางไปกับทางนี่ก็ได้แล้ว
นี่
เอาเลี่ยนๆ กูบอกให้จอดนะหั่น
แม่น แม่น
คนละ 10 ก็ลงโลด มันถึงเบิดไว คนละ 5 มันก็เบิดแต่ว่า
พ่อใหญ่เลินน่ะบ่ได้อยู่เฮือนเนาะ เพราะรถมันเข้าไป ไปวางไว้ข้างในบ่ได้พี่น้อง ย่านดินล่ม เขาเจ้าก็เลยวางไว้ริมถนน เพราะว่าสิฝังเขตนี้มาเนาะ ฝังเขตนี้มาแล้วก็เขตนี้ตรงไป ฝังสามด้าน เพราะว่าด้านในสาวลอยเฮ็ดแล้ว เฮ็ดฮั้ว เฮ็ดฮั้วด้วยไม้ เฮ็ดไม้ด้วยฮั้ว ความสูง 170 พี่น้อง เพื่อฝังนะ เพื่อฝังก็จะประมาณ ที่อยากเฮ็ดฮั้วก็คือว่ามันสิได้ปลูกต้นไม้ปลูกหยัง แล้วก็มันก็สิปลอดงัวนะพี่น้อง นางสิล้อมฮั้วแล้วใส่ตะนางเหล็ก เพราะมันจะได้ปลูกของ ปลูกผัก ปลูกหญ้า ปลูกต้นไม้ไว้ได้หลายเนาะ นี่ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เลินจัดการ พ่อใหญ่เลินกับ <laughs> เมียก็จักไปไสบ่อยู่ ก็เลยได้มาวางนี่เนาะพี่น้อง พ่อใหญ่เลินเป็นคนสั่งปูนห้าสอบ เหล็กนี่เสร็จฮาวมันนะพี่น้อง มืดครึ้มพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ฝนปล่อยๆ เบิดคืน เขียวลงท่งเริ่มเขียวอร่ามเลยพี่น้อง ป๊าด คุณแม่เอาต้นอันสะทองมาปลูก
โอ้ย
สบายดีคุณแม่
สบายดี
เพิ่นมาอุ่นอัวแต่เช้าพุ้นพี่น้อง แต่ตื่นนอนพุ้น
เฮ็ดอันหนึ่งอันนี้
อันใส่ฮั้วใส่อันนี้แล้วพี่น้อง น้ำมักจับแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดแต่แค่ประตู บ่มีฮั้วอิหยังก็ยากพี่น้อง ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
ปลูกหยังก็ค่อนข้างจะยากแน่ ทางเข้าบ้านเริ่มเละแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนรินหลายเริ่มเละแล้ว ทางเข้ามาเละแล้ว แผนไว้ก็คือ อันนี้คือหลักแดนมันเนาะ หลักแดนจากตรงนี้ คือไปฮอดฮั้วสาวลอย จากนี้มา ยิงตรงไปพู้น อ้อยยายรุ่น เข้ารอบปีที่ 3 แล้วที่นางปลูกอยู่นี่เนาะพี่น้อง มันเป็นเพลี้ยหรือเป็นหยัง ยอดขาวนี่น่าจะเป็นเพลี้ยนะ เพลี้ยลง ครบรอบ 2 ปี 3 ปี มันก็ย้ายที่นะ ที่จริงมันต้องได้ย้ายที่ปลูกเนาะพี่น้อง นางปลูกปีนี้แล้วนางก็สิย้ายเข้ามาทางนี้พี่น้อง โซนข้างในเนาะ นางก็สิขยับป่าอ้อยเข้ามาอีก แต่ดอกกระเจียวก็ยังอยู่คือเก่า ป่าดอกกระเจียวมันจะอยู่ในฮั้วพี่น้อง ส่วนในสวนสาวลอย เพิ่นเดินไถว่าสิ เพิ่นว่าสิลงถั่วดินนะพี่น้อง ดอกกระเจียวนาง เพิ่นว่าสิลงถั่วดิน เพิ่นไถไว้ก็หญ้าขึ้นนั่น นอกจากเพิ่นจะไถใหม่เนาะ เฮ็ดสวนแล้วก็สิปลูกหยังก็สิ น่าสิใหญ่ งัวบ่กัด งัวบ่ย่ำ ไปบ้านคู่แฝดก่อนพี่น้อง บ้านหลังนี้บ่มีคนอยู่ ไปเลี้ยงงัว ยายลีไปเลี้ยงงัว เอาไปเลินบ่เห็นแบบว่า จนมาฮอดเฮือนคู่แฝด บ่เห็นพ่อใหญ่เลินบ่ และหาแม่งไปใส่หาม นี่แถวนี้ของสลอยบอย เขาเจ้าปลูกอันต้นไม้ ต้นหมากไม้ ก็ได้หญ้าขึ้นพี่น้อง หญ้าขึ้นคุ้มเบิดแล้วจ้า ขนาดพ่อใหญ่เลินไถเด้อนี่ จ้าเอ โอ้ย เป็นหยัง บ่สบายคือหยัง ถ้านอน บ่ได้เป็นหยัง พักผ่อนเฉยๆ พ่อกับแม่สุดเลยซะ อ๋อ ไปตัดไม้ ไผไปเลี้ยงงัวซะ เออ แม่มันขึ้นบ้านบ่ มันมีอำลาพาจากกันเด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วโดยสบายดีเจ้า